ดีครับอยู่กับน้องทำ Y L S กันอีกแล้วนะครับ วันนี้หายกันไปนานเลยใช่ไหมล่ะ คลิปยาว หายกันไปนานเลย ผมนะแบ่งเวลาไปทำคลิปสั้นๆเลยใช่ไหมอ่าหายกันไปนานเลยนะ เราแบ่งเพราะผมไม่มีเวลามาทำคลิปยาวนะครับ เพราะผมก็ขออภัยนะ ผมไม่มีเวลามาทำคลิปยาว เพราะว่าแม่ให้ลงคลิปสั้นหมดเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน แต่วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องครับ ใน ใน Poppy Playtime นะครับว่าตัวละครใดโหดที่สุด หลายคนก็อาจจะกลัวฮักกี้ เพราะว่าฟันมีสองข้าง มีสองชั้นนะครับ หรือหลายคนอาจจะไม่ชอบมัมมี่ลองเล็ก เพราะว่านางนั้นค่อนข้างจะปีนเก่ง ใช่ไหมตอนเราขึ้นที่สูงนะ คือมัมมี่ลองเล็กก็สามารถปีนตามได้ เพราะเราปีนไม่ได้ใช่ไหมแล้วเราอะต้องใช้ jetpack แบบนี้ที่เราเดินอะหยิบแล้วขึ้นมาแล้วมัมมี่ลองเล็กมันปีนเร็วมากเลยครับ อือหือ แถมโรคจิตอีกด้วย หรือตัวละครร้ายใหม่ล่าสุดเป็นเจ้าแคทแนปนะครับพ่นหรือหลายคนจะไม่ชอบแคทแนปเพราะว่าไม่อยากดมควันสีแดงของมันนะครับ ก็แล้วก็ตัวที่โหดกว่าตัวละครสามตัวนี้ไม่ใช่โปรโตไทป์นะครับ เพราะว่าแต่โปรโตไทป์ก็โหดนะครับทุกคนโหดจริง แล้วก็ ตัวที่โหดกว่าโปรโตไทป์ก็คือผู้เล่นนี่แหละครับ เพราะว่าตั้งแต่ย่ามก้าวเข้ามาเนี่ยในโรงงานแห่งนี้ในโรงงาน Poppy Playtime คือ ความไม่ดีของเจ้าสัตว์ประหลาดก็เกิดขึ้น ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าทำไมตัวละครถึงโหด ตั้งแต่ยามเข้ามาในโรงงานนี้ ความบรรลัยได้เกิดขึ้นตั้งแต่ทำฮักกี้ตกลงไปด้านล่าง บทมามี่ลองเล็ก แล้วก็ล่าสุดนะครับ แทงปากแมว <laughs> คือความบรรลัยได้เกิดขึ้นอย่างเต็มที่เลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่อง อะไรรอติดตามนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าแบบมันแบบไม่ไม่ดีนะครับ รู้สึกไม่ดีเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมไม่ระบายบ่อยเงี้ย ผมไม่มีเวลามา มาทำคลิปยาวฮะ ไม่ระบายบ่อยเลย ทำได้แค่คลิปสั้นๆแบบเนี้ย แล้วพ่อแม่ก็ไม่ค่อยให้ดูด้วย ให้ให้ทำด้วยอ่ะ ให้ดูอ่ะการ์ตูนอ่ะ ไม่ให้ทำคลิป แล้วในทีวีเครื่องผมเนี่ย มันทำมันทำไม่ได้ แต่ไม่ใช่เครื่องนี้นะครับ ที่ผมชี้อยู่ ไม่ใช่เครื่องนี้ครับ เครื่องข้างนอกนู่นเลยครับ มันมันมันทำคลิปไม่ได้อะ เดี๋ยวมันไม่ดีเลย มันดูได้แค่แนวนอน แล้วผมก็ชอบทำคลิปแนวตั้งด้วย ก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สามนาทีแล้วไปเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย